คนที่มาใหม่ๆรุ่นแรกสมัยแรกก็มาแล้วก็ส่งเงินกลับแล้วก็คิดว่าสักวันเนี่ยเขาจะกลับไปที่เดิมเขาจะกลับไปบ้านเก่าก็เหมือนกับสมมุติน้องแทนอยู่ลำปางอยู่เชียงใหม่น้องแทนก็ไม่อยากมาอยู่กรุงเทพหรอกก็คือมาหาเงินที่กรุงเทพเพราะกรุงเทพหาเงินง่ายกว่าคนแต้จิ๋วก็เหมือนกันก็คิดว่าเมืองไทยเนี่ยเหมือนกับมาขุดทอง
ใช่ ครับ สวัสดีครับผมแฟนคลับดีบีโซเถาครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติมาจากเจ๊กกุ่ยนะครับ จะมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องทำไมคนแต้จิ๋วถึงต้องอพยพมาอยู่เมืองไทยนะครับ ซึ่งจริงๆหัวข้อเนี้ยครับทางช่องเราเคยทำไปแล้วเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว แต่วันนี้อยากจะฟังความคิดเห็นของเจ๊กกุ่ยครับว่าเจ๊กกุ่ยคิดเห็นยังไงกับการที่คนจีนแผ่นดินใหญ่อพยพมาอยู่เมืองไทยในอดีตนะครับ และคำถามแรกที่ผมอยากจะถามเจ๊กกุ่ยกันเลยก็คือเหตุผลที่ทำให้คนแต้จิ๋วย้ายออกจากเมืองจีนในอดีตมีเหตุผลอะไรบ้าง แล้วก็คิดว่าเพราะอะไรบ้างถึงคนจีนถึงตัดสินใจจะมาย้ายมาอยู่เมืองไทยครับ
ครับ น้องแทนเนี่ยถามได้ดีมากนะครับเพราะว่าการที่คนเราจะย้ายถิ่นฐานที่อยู่อ่ะมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆเลยโดยเฉพาะคนจีนมีคำว่าหลี่เฮียเปียกแจ้หลี่เฮียก็คือห่างจากบ้านเกิดเมืองนอนเปียกแจ้ก็คือจาก
ครับ ครับ
บ่อน้ำที่เคยกินเพราะว่าบางคนเนี่ยพอไปกินน้ำบ่ออื่นแล้วอาจจะสุขภาพไม่เหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยทุกเรื่องนะครับน้องแทนมันมีที่มาที่ไปมันเกิดจากอย่างนี้นะครับคนแต้จิ๋วเนี่ยจะอยู่ถ้ามองหน้าหันหน้าเข้าแผนที่จะอยู่ขวาสุดก็คือตรงตะวันออกซึ่งแผนที่จีนเนี่ยจะเป็นรูปไก่แล้วตรงนี้เป็นตรงท้องไก่อกไก่พอดีเลยนะครับมันก็คือเป็นมุมที่อยู่ริมทะเลทีนี้เนี่ยยังโค้งๆอีกการที่มีภูมิภูมิประเทศแบบนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับการรับมรสุมอย่างอ่าวไทยบ้านเราอ่ะมีอย่างประเทศไทยอ่ะเรามีภูมิภูมิลำเนาดีกว่าก็คือมีอ่าวไทยล้อมเวลาพายุเข้ามาเนี่ยจะถูกกระจายเป็นโค้งๆไปแต่ที่ซัวเถาเนี่ยสิบ
ครับ อือฮึ ครับ
สิบอำเภอที่เป็นคนแต้จิ๋วเนี่ยเขาจะรับมรสุมได้เต็มๆซึ่งมรสุมริมทะเลจีนใต้เนี่ยมันมีทุกปีปีนึงเนี่ยมีมรสุมหลายสิบลูกแล้วในทุกๆ สองสาม ปีเนี่ยมันก็จะมาขึ้นฝั่งที่ซัวเถามันเป็นมุมพอดีเลยมุมโค้งใต้สุดมาชนทะเลฉะนั้นเนี่ยการรับมรสุมปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาหนึ่งน้ำท่วมฝนตกพายุเข้าทีนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยวิทยาการการสร้างบ้านมันไม่ก้าวหน้ามันใช้ดินเนี่ยถ้าเกิดคนเคยไปเที่ยวซัวเถาสมัยเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับมันไม่มีอิฐไม่มีวิธีวิวัฒนาการเรื่องเอาอิฐมาเผาหรืออะไรมันก็เป็นแค่ดินดินแล้วก็มาอัดเป็นก้อนๆเขาเรียกว่าหวยโทกักนะครับอัดก้อนเสร็จอย่างมากก็ใส่เปลือกหอยเปลือกหอยก็คือช่วยเรื่องแคลเซียมช่วยเรื่องเป็นเป็นหินปูนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ก่อขึ้นมาพอก่อขึ้นมาเนี่ยพอโดนพายุเข้าน้ำท่วมดินพวกนี้ที่เป็นก้อนๆที่สร้างบ้านเนี่ยมันมันก็ละลายไปกับน้ำก็ทำให้บ้านพัง
ครับ ครับ อืม มันถล่มเหรอครับ
อ่าก็โดนพายุบ้านก็พังพอบ้านพังคุณก็ต้องเริ่มต้นใหม่อ่ะถูกไหมฮะ
อ๋อ คือเขาก็ต้องสร้างใหม่
ถ้าคนเราเนี่ยโดยทำเอ่อต้องสร้างใหม่คนเราโดยโดยรากฐานแล้วก็คืออันจีเลอเย่อังกือหลักเงียบก็ต้องมีที่อยู่เป็นรากฐานแล้วค่อยมาทำธุรกิจฉะนั้นพอสร้างบ้านเสร็จไม่กี่ปีพายุเข้าก็เริ่มต้นใหม่ฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่ของเขาทำให้เขาจนแรงแข็งและประกอบกับสมัยก่อนอดีตไม่มีการปลูกเก็บไว้ไม่มีห้องเย็นพอมีอะไรเยอะๆอย่างเขาปลูกเขาก็ปลูกเสบียงไม่ได้เสบียงก็คือพวกข้าวสารข้าวโพดพวกนี้เก็บไว้กินนานๆไม่ได้ฉะนั้นเขาก็ปลูกได้แต่ผักเพราะน้ำเขาเป็นริมทะเลเป็นน้ำกึ่งน้ำก่อยฉะนั้นปลูกได้แต่ผักพอผักมีเยอะๆทำไงสมัยก่อนก็ไม่มีห้องเย็นนะครับก็คือทำไงทำให้คนซัวเท้าหรือคนแต้จิ๋วเนี่ยทำเกี๊ยมฉ่ายอร่อยเพราะเขามีผักเยอะ
ครับ อืม ครับ อืม
เขาก็ต้องดองแล้วก็เก็บไว้กินใช่ไหมฮะ
อ๋อครับผม
ก็เลยทำให้เกี๊ยมฉ่ายคนแต้จิ๋วอร่อยฉะนั้นการที่เขามีภูมิประเทศแบบนี้ก็เลยทำให้เขาจนไม่กี่ปีก็จนไม่กี่ปีก็เริ่มใหม่คนเราอ่ะถ้าน้องแทนคิดดูอย่างน้องแทนตอนเนี้ยอายุสามสิบ สามสิบกว่ามีบ้านแล้วซื้อตู้เย็นแล้วซื้อข้าวของแล้วไอ้ของพวกนี้มันไม่ต้องซื้อกันประจำคุณก็จะเพิ่มรากฐานไปสะสมซื้ออย่างอื่นได้ซึ่งเสพสุขได้แต่คนแต้จิ๋วไม่ใช่คนแต้จิ๋วไม่กี่ปีก็ต้องเริ่มต้นใหม่ฉะนั้นเลยทำให้เขาต้องหนีคือเขาคิดว่าที่นี่มันไม่ใช่แล้วแล้วบางบ้านเนี่ยพี่น้องเยอะไม่มีจะกินแย่งกันกินประกบกับภัยธรรมชาติเกิดภัยแล้งก็ไม่มีของกินถึงถึงขั้นที่ว่าต้องเอาข้าวต้มเนี่ยใส่ข้าวสารนิดเดียวแล้วเอาใบของมันเทศเอามันเทศลงไปต้มให้น้ำมันข้นๆเพื่อกินอิ่มอยู่ท้องฉะนั้นอะไรก็ต้องหนีต้องไปหาที่ดินใหม่ทำให้คนแต้จิ๋วเนี่ยต้องออกไปทั่วโลกเลยออกไปทั่วโลกที่ใกล้ที่สุดก็คือเมืองไทยเพราะว่าดูภูมิประเทศแล้วจากซัวเท้าลงมาก็
อืม ครับ อ๋อ ครับ
มาถึงไหหลำก็ลงมาเอาตั้งเกียก็มาเมืองไทยทีนี้พอมาเมืองไทยเมืองไทยเป็นเมืองพุทธก็เลยเป็นที่ว่าเออเมืองไทยนี่ก็ดีเหมือนกันใช่ไหมฮะอาจจะไปมีไปเวียดนามมีไปกัมพูชาบ้างแต่มันก็ยังพอมาไทยแล้วมีคนมาไทยปุ๊บพออย่างสมมุติน้องแทนมาอยู่กรุงเทพเพื่อนน้องแทนที่อยู่ลำปางเชียงใหม่มาถึงกรุงเทพอ้าวมาหาน้องแทนก่อนกันละกันใช่ไหมก็เหมือนกันแต้จิ๋วก็มาอยู่ไทยพอมาอยู่ไทยพวกญาติก็ไปถึงบอกเฮ้ยอยู่ไปหาเจ๊กกุยเลยนะเจ๊กกุยมันไปอยู่นู่นก่อนแล้วพอมาถึงอ้าวในฐานะบ้านเดิมเดียวกันเออแต้จิ๋วด้วยกันมามามาอยู่บ้านกูก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวไปหางานทำไปเช่าบ้านนี่คือเป็นที่มาแล้วก็ทำให้คนก็มากันเยอะพอมาแล้วดีเมืองไทยก็ค้าขายอิสระใช่ไหมฮะเมืองพุทธไม่แบบรับแขกต้อนรับไม่รังเกียจคนจีนก็เลยเป็นที่มาคนจีนก็เลยมาพอมาแล้วมันดีทุกคนก็ไปบอกต่อจนบางคนมาแล้วสมัยก่อนก็ทำมาค้าขึ้นรวยก็ส่งเงินกลับไปก็ยิ่งทำให้เออบางบ้านเนี่ยอย่างผมเท่าที่รู้เนี่ยสิทธิผลมอเตอร์เนี่ยเป็นหมู่บ้านเดียวกับเจกเลยนะแล้ว
ครับ อืมครับ อ๋อ ครับผม อืม ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกแม่เขาว่าเอ้ยเขาต้องไปว่ะคนอื่นไปแล้วก็ได้ดีอ่ะแม่ผมขอไปก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มมาพอดีแล้วมามาแล้วคนดีก็ส่งเงินกลับอะไรเงี้ยก็เลยทำให้มีชื่อเสียงพอมาเยอะๆขึ้นเยอะๆขึ้นก็เลยกลายเป็นว่าคนไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่
โอเค
แปด ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเชื้อสายจีนจะเป็นแต้จิ๋วนี่คือที่มามันมีต้นสายปลายเหตุ
โอเค ก็ ครับ ก็คือเหตุผลแรกก็คือความจนคือเขาหนีความจนจากเมืองจีน
ครับ หนีความจนหนีไม่มีจะกิน
แล้วก็หนีพวก หนีพวกมรสุมต่างๆ
ครับ
ที่ทำให้บ้านบ้านพังแล้วก็ต้องสร้างใหม่
ครับแล้วก็ต้องจน
เขาก็เลยหนีหนีมาอยู่เมืองไทยแต่ผมเข้าใจว่าตอนแรกที่คนแต้จิ๋วเข้ามาอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาเข้ามาแค่จะหาเงิน แล้วเขาก็จะส่งกลับแล้วเขาก็จะกลับประเทศไปแต่ทำไมอะไรทำให้เขาตัดสินใจว่าไม่กลับละจะอยู่เมืองไทยถาวรตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับอะไรที่ทำให้คนแต้จิ๋วคิดว่าอยู่เมืองไทยถาวรเลยดีกว่า
แล้ว ใช่ น้องน้องน้องแทนถามได้ถูกใจเจ๋งมากอย่างนี้
ขออยากถามเจ๊กุยหน่อย ครับผม
คนที่มาใหม่ๆรุ่นแรกสมัยแรกก็มาแล้วก็ส่งเงินกลับแล้วก็คิดว่าสักวันเนี่ยเขาจะกลับไปที่เดิมเขาจะกลับไปบ้านเก่าก็เหมือนกับสมมุติน้องแทนอยู่ลำปางอยู่เชียงใหม่น้องแทนก็ไม่อยากมาอยู่กรุงเทพหรอกก็คือมาหาเงินที่กรุงเทพเพราะกรุงเทพหาเงินง่ายกว่าคนแต้จิ๋วก็เหมือนกันก็คิดว่าเมืองไทยเนี่ยเหมือนกับมาขุดทองเหมือนมียุคยุคหนึ่งคนไทยเองก็ไปมีบอกว่าไปขุดทองที่อเมริกาเพราะอเมริกามันหาเงินง่ายล้างชามเนี่ยชั่วโมงนึงก็สาม
ใช่ ครับ อืม
ยู เอส แล้วทำนองเดียวกันเขาก็คิดว่ามาไทยแล้วเนี่ยก็หาเงินคนสมัยก่อนมาก็หาเงินแล้วก็ส่งไปบ้านก่อนเพราะคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนที่บ้านมีใครมีพ่อแม่มีพี่น้องก็ส่ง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 แต่พอบางคนเนี่ยส่งไปแล้วเนี่ยเขาก็มองว่าส่งไปก็เมืองไทยน่าอยู่กว่านะไม่ค่อยหนาวด้วยแล้วส่งไปเยอะๆเดี๋ยวก็เจอ
ครับ
มรสุมเจออะไรอีกบางคนที่ทุกวันนี้เป็นคนไทยเชื้อสายจีนที่ร่ำรวยในเมืองไทยเขาก็แบ่ง เขาก็คือเขาคิดต่อว่าเออเมืองไทยก็ดีนะก็ส่งไปบางส่วนแล้วบางส่วนก็มาซื้อที่ซื้อทางมาตั้งรกรากที่นี่แล้วก็คิดว่าเออตรงนี้ก็ดีบางคนก็ส่งบางคนก็ให้ลูกเมียที่อยู่ที่นู่นให้พี่น้องที่อยู่ที่นู่นมาเมืองไทยเขามองว่าเมืองไทยดีกว่าหนึ่งหาเงินง่ายกว่าแล้วก็ไม่มีมรสุมนะครับแล้วก็ไม่มีภัยพิบัติเยอะเขาเลยมองว่าเออมาอยู่เมืองไทยดีกว่านะก็เริ่มมีบางคนก็เริ่มคิดเอ๊ะเอาลูกเอาเมียมานะพอลูกเมียมาเอาพี่น้องมานะเอาญาติผู้ใหญ่มานะซึ่งบางคนเนี่ยญาติผู้ใหญ่จะติดติดติดที่อยู่ที่บ้านเก่าคือคนเหมือนกับคนต่างจังหวัดทุกวันนี้ลูกมาซื้อบ้านกรุงเทพละเรียกพ่อแม่แม่มาอยู่กรุงเทพเหรอแม่ไม่เอาอ่ะฉันอยู่แถวนี้มีเพื่อนมีญาติมีสวนมีนามีไร่เขาก็จะติดของเขาอย่างนั้นเพราะคนแก่เขาเคยชินเขาเข้ากรุงเขาไม่สะดวกเขาเข้าเมืองเขาไม่ชอบใช่ไหมฮะฉะนั้นมันก็เลยมีเป็นสองส่วนละส่วนหนึ่งส่งเงินกลับส่วนหนึ่งส่งบางส่วนแล้วก็ตั้งรกรากที่เมืองไทยพวกนี้ที่ส่งบางส่วนแล้วตั้งรกรากที่เมืองไทยพวกนี้ตอนนี้จะรวยมากเพราะตอนนั้นเขาซื้อที่ถูกเขาซื้อนาถูกซื้อโรงงานถูกแล้วเขาก็
ครับ ครับ ครับผม ครับ อืม
ขยายแล้วก็สร้างรากฐานมันก็จะแน่นทำให้เขามีฐานที่ดีกว่าตรงเนี้ยเขาจะรวยกว่าคนไทยเชื้อสายจีนที่คนจีนที่ฐานะคนไทยเชื้อสายจีนที่ฐานะดีก็มาจากตรงนี้บางส่วนส่งบางส่วนไม่ส่งส่วนลูกหลานคนจีนเชื้อสายจีนบางคนที่ว่าตอนนี้อยู่มาตั้งแต่รุ่นกงก็ยังงั้นงั้นเพราะอะไรเขาส่งกลับไปหมดไม่มีเงินซื้อทรัพย์สมบัติที่นี่เพราะถ้าเมื่อก่อนซื้อที่ดินสมมุติคุณไปซื้อสีลมเมื่อก่อนตารางวาไร่หนึ่งอาจจะหมื่นหนึ่งเดี๋ยวนี้สีลมตารางเมตรหนึ่งก็ห้าแสนล้านหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ ครับ อืม ครับ เดี๋ยวนี้เป็นเท่าไหร่ไม่รู้แหละ <laughs> หลายล้านหลายหลายล้านแล้วนะครับตอนเนี้ย
น้องแทนก็เข้าใจแล้วเนาะมันก็มีคนคิดไม่เหมือนกันคิดว่าเอ้ยอยู่นี่มันก็ไม่มีอะไรต่างกันแล้วเมืองไทยก็ดีอย่างเพราะเมืองไทยกับอินโดจะไม่เหมือนกันอย่างอินโดเนี่ยเขาจะเป็นอิสลามคุณแต่งกับอิสลามได้เมียอิสลามผู้หญิงก็ต้องเข้าอิสลามคุณได้สามีเป็นอิสลามผู้ชายก็ต้องเข้าอิสลามส่วนเมืองไทยเมืองพุทธคุณจะแต่งเข้าแต่งออกได้เหมือนกันหมดคุณเป็นพุทธไหว้เจ้าได้อะไรได้ก็เลยทำให้การกลมกลืนของเมืองไทยอ่ะง่ายมันเป็นญาติกันหมดไงอ้าวคนไทยพื้นที่ก็มีเมียเป็นคนจีนคนจีนก็มีสามีเป็นคนไทยมันก็คือเกี่ยวดองกันดองกันก็เป็นญาติกันฉะนั้นเวลามีปัญหามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาบ้านเมืองก็ไม่มีการขับไล่คนจีนไม่เหมือนกับอินโดเวลาเขาไม่แต่งกันจีนแต่งกับจีนอิสลามแต่งกับอิสลามเวลาเขามีปัญหาเขาก็จะขับไล่คนจีนเพราะคนละเชื้อสายคนละสัญชาติคนละสีอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ อืม ครับคือเขาแบ่งแยกกันชัดเจนเนาะ
ก็จะทำให้ เอ่อขับไล่คนจีน อ่าแยกชัดเจนแล้วเขาต้องขับไล่เพราะอะไร
ว่า ว่าคนจีนก็จีน
คนจีนขยันประหยัดอดทนรวยกว่าในมือคนจีนที่อินโดก็จะมีเรื่องเศรษฐกิจอยู่ในมือเขาส่วนคน
อืม
local เขาก็ฐานะสู้ไม่ได้เขาก็อ้าวขับไล่ปล้นมันเลย
อ๋อ โอเคครับ
นี่ก็เป็นที่มาที่ไปตัวหนึ่งนะน้องแทน
ครับผมแล้วแล้วแล้วเจกคิดว่าเหตุอ๋อเหตุผลหลักก็คือวัฒนธรรมไทยเนาะที่มีส่วนทำให้คนจีนเข้ามาอยู่เมืองไทยเยอะกว่าประเทศอื่น
ใช่ครับ
เพราะว่าเมืองไทยมีวัฒนธรรมที่แบบอ่ากลมกลืนหลอมรวมคนได้มากกว่าแล้วก็ไม่ค่อย
ศาสนาก็เหมือนกัน
ไม่ค่อยมีการเหยียด
ศาสนาพุทธ
เพศเหยียดศาสนาอะไรอย่างนี้เนาะใช่ไหมครับ
เอ่อ ครับไม่มีเหยียดสีผิวไม่มีเหยียดศาสนาส่วนสีผิวมันก็ใกล้ๆกันอยู่แล้วแล้วก็คนไทยเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงอย่างเรามีชื่อเสียงเลยยิ้มสยามอย่างเงี้ยเจอคนจีนเราก็ยิ้มเขาก็เออเออเอออะไรเงี้ยพวกอาเจกอาซิมาซอสมัยก่อนเอออีคือก่อเหยื่อห่อนะที่ประเทศไทยเนี่ยดีนะเขาไม่ขับไล่เขาไม่เบียดเบียนคนจีนซึ่ง
อ๋อ ครับ เขาก็ไปเล่าต่อกันเขาก็
เออก็ไปเล่าต่อเอออยู่เมืองไทยก็ดีนะก็เลยมีคนจะมาเพิ่มนะครับ
ครับผม อ๋อแล้ว
แล้วก็อิสระประชาธิปไตย
ครับผม แล้วเจ๊กุยคิดว่าการที่มีคนไทยอพยพเอ้ยคนจีนอพยพเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยมีส่วนทำให้สังคมไทยเปลี่ยนไปไหมครับเปลี่ยนไปจากจากเดิมไหมเพราะว่าคนจีนที่อพยพเข้ามาก็มีเยอะนะ
คนจีนเนี่ยเข้ามาพูดจริงๆนะถ้าเกิดเท่าที่เจ๊กุยเคยถามถามเนี่ย
ครับ
คนไทยเนี่ยเจ็ดสิบล้านถ้าบอกว่ามีเลือดคนจีนผสมอยู่เนี่ยผมบอกได้เลยนะ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณว่าทำให้เปลี่ยนไหมผมว่ามันกลมกลืนกันมากกว่าเพราะว่าขนบธรรมเนียมประเพณีไทยมีมารยาทโอบอ้อมอารีคนจีนก็ทำนองนี้นะฮะคนจีนก่อนสมัยปฏิวัติอารยธรรมคนจีนก็เป็นอย่างนี้คนไทยก็เหมือนกันกตัญญูรู้คุณขนบธรรมเนียม
อืม ครับ
เป็นคนง่ายๆเป็นคนรักเพื่อนรักพ้องเหมือนเหมือนกับแต้จิ๋วเลยซึ่งเจกมองว่าบางอันเนี่ยแต้จิ๋วก็มามีผลกระทบในไทยนะครับแล้วคนไทยก็มีข้อดีบางส่วนที่คนไทยเชื้อสายจีนก็รับไว้ฉะนั้นมันก็เลยเป็นสังคมใหม่ที่ผสมผสานระหว่างจีนแต้จิ๋วกับไทยมาเป็นปัจจุบันมาเป็นอินเตอร์อันนี้ไม่ใช่ไทยล้วนแล้วก็ไม่ใช่จีนแต้จิ๋วล้วนด้วยเท่าที่ความความคิดของเจ๊กกุยนะครับ
ครับ อืม อืม อ๋อแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งอันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัวนะเจ๊กุยสมมุติว่าถ้าเราอ่ะไม่ได้อพยพมาจากเมืองจีนตอนเมื่อสมัย รุ่นปู่เนาะตอนเนี้ยชีวิตเราอ่ะจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับเจ๊กุยคิดว่าถ้าสมมติตอนนี้เราอยู่เมืองจีนอยู่อ่ะเราจะลำบากกว่าเดิมไหมหรือว่าอยู่เมืองไทยจะลำบากกว่าเจ๊กุยคิดว่ายังไงครับ
ผมเนี่ยคุณพ่อมาเมืองไทยถ้าผมคิดนะฮะถ้าตอนนั้นพ่อผมไม่ได้มาผมก็เกิดเป็นลูกพ่อผมที่เมืองจีนถ้าตอนมันมันอย่างนี้มันตามยุคสมัยถ้าอยู่ในยุคสมัยที่ว่าเออมีสงครามเราก็ลำบากมีมรสุมเราก็ลำบากแล้วเราก็จะเติบโตมาพร้อมคนจีนที่อยู่จีนปัจจุบันก็คือเขาก็จะผ่านปฏิวัติอารยธรรมนะฮะ
ครับ ใช่ อืม ครับ อืม
ไอเดียจะไม่เหมือนกันละคนที่นู่นเนี่ยปฏิวัติอารยธรรมปุ๊บจะไม่เหมือนกับคนจีนที่พ้นทะเลออกมาที่ยังยึดกตัญญูยึดอะไรคนจีนปัจจุบันก็จะยึดว่า vision คืออะไรจุดมุ่งหมายคืออะไรไม่สนใจคุณธรรมหรือใครจะอะไรผมไม่สนผมสนใจจุดมุ่งหมายเป้าหมายฉันจะทำอะไรเขาจะไม่สนใจอะไรมากมายวัฒนธรรมประเพณีกตัญญูรู้คุณไม่สนผมจะไปสู่เป้าหมายเท่านั้นเองซึ่งพอมาถึงยุคนี้เนี่ยเราก็อาจจะดีขึ้นแต่ตอนนี้เนี่ยคนจีนใน
อืม ครับ
ประเทศจีนกลับอยากจะออกมาอยู่ต่างประเทศนะครับเพราะอะไรตั้งแต่โควิดผ่านมาเนี่ยเขาไม่อิสระเลยเขาจะไปต่างประเทศก็ไม่ได้เขาจะทำพาสปอร์ตก็ไม่ได้เขาจะออกต่างประเทศก็ไม่สะดวกคืออยู่ที่นโยบายของประเทศซึ่งถ้าให้ผมเลือกตอนนี้ผมถือว่าผมโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นได้ได้เกิดมาในแผ่นดินไทยแล้วก็เป็นคนไทยอิสระกว่าเยอะนะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยน้องแทนไปเที่ยวตอนนี้คนจีนทุกคนก็อยากจะย้ายเรียกว่าอยากจะอพยพเลยดีกว่าเพราะว่าผ่าน
ครับ ครับ อืม ครับ คือเขา
โควิดนี้ไม่อิสระเลย
ครับ คือเขาโดนปิดกั้นทางความคิดเยอะใช่ไหมครับโดนกั้นทางเสรีภาพ
เออปิดกั้นความคิดด้วยแล้วก็เรื่องอิสระเช่นคุณจะทำพาสปอร์ตเขาไม่ให้ทำพาสปอร์ตคุณที่ทำแล้วต้องไปฝากกับฝ่ายบุคคลถ้าคุณทำพนักงานแบงก์หรือพนักงานที่รัฐวิสาหกิจคุณต้องเอาพาสปอร์ตไปฝากไว้ฝ่ายบุคคลแล้วคุณจะออกต่างประเทศคุณจะไปเอาพาสปอร์ตบอกขอเบิกพาสปอร์ตเขาก็จะบอกว่าอย่างสมมุติถ้าเกิดน้องแทนมีเพื่อนอยู่หน่วยเดียวกันเขาจะบอกน้องแทนว่าเฮ้ยไม่ให้เขาก็ไม่กล้าเขาบอกหายแล้ว
ครับ ครับ
พอหายเนี่ยคุณจะไปขอทำพาสปอร์ตเขาไม่ให้ทำอ่ะเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่อิสระนะครับ
คือเขาไม่ไม่อยากให้คนออกนอกประเทศเหรอครับเยอะใช่ไหมครับหรือว่า
เขาอยากให้เขาไม่อยากให้ออกนอกประเทศโดย อำเภอใจคือไม่ใครใครอยากออกออกแต่ตอนนี้หลังจากโควิดแล้วเขาก็เปิดแล้วนะตอนนี้ให้เปิดแล้วให้ออกได้แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องเงินอย่างตอนนี้คุณคนจีนบอกว่าจะโอนเงินเงินเขาเองเนี่ยจะโอนเงินมาซื้อบ้านต่างประเทศได้ไหมไม่ได้นะ
ครับ อืม อืมเงินมันไหลออกนอกประเทศเขาก็ควบคุมเนาะ
เขาห้ามปีหนึ่งเนี่ยเขาให้คุณเบิกแลกเป็น ยู เอส ดอลลาร์ได้แค่ ห้าหมื่น ยู เอส ทั้งปี ห้าหมื่น ยู เอส ก็คือไม่เยอะนะ
ครับ
นะคูณสามสิบสามก็ล้านกว่าบาทนะครับเขาห้ามเลยแล้วคุณจะมีอิสระที่ไหนซึ่งอย่างบ้านเราถ้าเกิดจะไปซื้ออะไรต่างประเทศทำเรื่องได้ขอโอนเงินออกได้ไปซื้อทรัพย์สินซื้อบ้านที่ยุโรปซื้ออะไรได้หมดนะครับซื้อที่ฮ่องกงก็ได้แต่จีนเนี่ยไม่อิสระเรื่องนี้นะครับเพราะยังไงเขาก็เป็นประเทศคอมมิวนิสต์เป็นอยู่บนการปกครองแบบคอมมิวนิสต์แต่คอมมิวนิสต์เขาเนี่ยก็คือคอมมิวนิสต์แบบพิเศษพูดจริงๆบางทีก็หนักกว่าทุนนิยมอีกนะครับไม่ได้คอมมูนจริงๆนะครับ
อืม ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ คือเขาพยายามควบคุมอะไรหลายๆอย่างเนาะก็ทำให้ประชาชนเขาแบบอ่าไม่อิสระแล้วก็ไม่อยากอยู่
ไม่อิสระ ครับไม่อิสระ
ใช่ครับ โอเคแล้วก็มีคำถามอีกคำถามหนึ่งครับ
ครับ
ทำไมคนแต้จิ๋วหรือคนจีนพ้นทะเลที่อยู่ในประเทศไทยอะครับถึงเรียกตัวเองว่าคนไทยไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆที่เขาเรียกตัวเองว่าคนจีนอยู่เจ๊กกุยก็ว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้คนจีนในประเทศไทยเรียกตัวเองว่าคนไทย
คือเขาก็คิดว่าเขาเกิดพอคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนที่เกิดเมืองไทยพอเกิดเมืองไทยเนี่ยเขาก็เป็น
ครับ
citizen ก็คือเกิดเมืองไทยปุ๊บก็จะเป็นได้สัญชาติไทยไงเขาเลยเรียกตัวเองว่าคนไทยซึ่งเขามองว่าไทยกับจีนเหมือนกันตอนนี้คนไทยเชื้อสายจีนจะมองว่าเมืองไทยก็คือจีนจีนก็คือไทย
อืม อืม ก็คือผสมปนเปกันไปหมดละเพราะว่าคนไทยคนไทยแต่งงานกับคนจีนแต่เป็นแต่ถ้าเป็นประเทศ
ใช่ ใช่เขาแต่งงานแล้วเป็นญาติกันหมดดองกันหมด
แต่ ถ้าเป็นประเทศอื่นอาจจะไม่มีอาจจะคนจีนแต่งกับคนจีนเขาก็เลยยังอยู่เป็นคนจีน
ก็มันมีการแต่งงานกันไขว้กันตลอดคนไทยแต่งกับคนจีนคนจีนแต่งกับคนไทยไม่ว่าเป็นสะใภ้จีนเอ่อได้สะใภ้จีนได้สะใภ้ไทยก็บ้านเดียวกันแล้วมันก็มีไหว้เจ้าเหมือนกันไหว้พระเหมือนกันก็เลยไม่มีการแยกฉะนั้นเขาก็เลยบอกเขาคือคนไทยแล้วอีกเรื่องหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอพาดพิงก็ขอขอบคุณในหลวงทุกราชวงศ์เลยก็ไม่ได้ขับไล่คนจีนแล้วก็รักคนจีนดังดังคนไทยเลยนะครับ
ครับ อืม อืม
อันเนี้ยเลยทำให้คนไทยเชื้อสายจีนก็คิดว่านี่คือบ้านหนึ่งของเขาเหมือนกันนี่คือประเทศนี่คือผืนแผ่นดินพ่อแม่นะครับ
อืม อ๋อครับผมแล้วเจ๊กกุยคิดว่าคนไทยเชื้อเชื้อสายจีนเนี่ยตอนเนี้ยในในเมืองไทยเนี่ยคนไทยเชื้อสายเชื้อสายจีนมีความมั่งคั่งกว่ากว่าคนไทยธรรมดาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขามี ดี เอ็น เอ อยู่ในตัวเขาอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่ามันเป็นเหตุผลอะไรครับ
เออเป็นเหตุผลว่าคนจีนเนี่ยอันอันนี้ขอพูดนิดนึงนะฮะคนไทยเชื้อสายจีนกับคนไทยที่เป็นเชื้อสายไทยโดยตรงเขาจะมีเอ่อคนจีนเนี่ยมีมีเชื้อสายจีนเนี่ยมีเรื่องขยันอดทนประหยัดเป็นพื้นฐานเลยคือ
อืม อืม
คนจีนเนี่ยพูดจริงๆนะฮะบางทีเนี่ยคุณเห็นเขาบางทีเขาทำบุญอะไรเขาก็กล้าแต่เขาเป็นคนประหยัดพอสมควรนะฮะ ประหยัดแล้วก็เก็บหอมรอมริบแล้วก็แบบว่าเขาจะมีการวางแผนมีเงินสมมุติได้มาร้อยหนึ่งเออเก็บไว้ใช้สักสิบบาทเองแล้วที่เหลือเก้าสิบฉะนั้นเนี่ยการสะสมการใช้จ่ายเนี่ยแล้วก็ขยันก็คือทำงานทุกวันเลยซึ่งบางทีเนี่ยคนรุ่นใหม่ไม่ใช่ว่าคนไทยเชื้อสายจีนบางคนก็ก็รุ่นใหม่เกินมันก็จะไม่แบบนั้นละบางคนก็ก็หาเงินเก็บได้ก้อนหนึ่งเอาไปเที่ยวก่อน
ครับ อืม
อะไรเงี้ยก็จะใช้หมดไปซึ่งคนจีนเชื้อสายจีนคนไทยเชื้อสายจีนที่เข้มข้นหน่อยเขาจะพูดจริงๆนะฮะเวลาไปเที่ยวเนี่ยมันแพงคือกินมันไม่ไม่เท่าไหร่หรอกไปเที่ยวเนี่ยสมมุติเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นหกคนก็
ครับ
สามสี่ แสนก็หมดไปละใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ
คนจีนเนี่ยจะไม่คนไทยเชื้อสายจีนหรือคนจีนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยไปเที่ยวนอกจากเขาจะเงินแบบเยอะจริงๆเขาถึงจะไปเที่ยวแล้วการกินอยู่กับปัจจุบันเนี่ยใช้จ่ายในเรื่องการกินเนี่ยมันไม่กี่ตังค์นะครับกินข้าวสามมื้อมันไม่กี่ตังค์ถ้าเที่ยวอ่ะเยอะเพราะเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยแล้วคนจีนเนี่ยโดยเฉพาะคนจีนในประเทศจีนตอนนี้ถ้าเขาอยู่บ้านกินเนี่ยพวกข้าวกับข้าวข้าวผักปลาเนี่ยไม่กี่ตังค์เองแต่คุณอย่าไปกินเหลานะครับพอไปกินเหลาแพงเลยนะครับเหมือนชวนเพื่อนไปกินข้าวอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบบาทพอไปกินข้าวเดี๋ยวนี้มื้อนึงออกไปก็สี่ห้าพันคนจีนส่วนใหญ่จะไม่ชอบออกไปกินข้างนอกไม่งั้นสมัยก่อนเนี่ยเวลามีงานเลี้ยงมีเอ่อน้องแทนเนี่ยเกิดไม่ทันนะเจเกิดทันเวลามีงานเลี้ยงเวลาเลี้ยงโต๊ะจีนอ่ะพวกพวกจัดงานแต่งงานหรืออะไรคนก็จะไปกันไปแล้วบางคนเนี่ยเอาถุงเอาหม้อไปใส่โต๊ะจีนที่กินเหลือเพราะอะไรอยู่ที่บ้านก็กินเกี๊ยมไฉใช้โป้กับข้าวผัดผักง่ายๆใช่ไหมฮะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็ไม่ค่อยกินหมูเห็ดเป็ดไก่หรือของอร่อยบนโต๊ะจีนฉะนั้นเขาก็เลยจะไปกินที่งานแล้วก็บางคนก็ถึงขั้นใส่ถุงกลับบ้านเพราะว่าสมัยก่อนเขาประหยัดกัน
ครับ
แล้วการประหยัดแบบนี้ผมพูดจริงๆนะมันก็ดีต่อสุขภาพด้วยเพราะคุณกินหมูเห็ดเป็ดไก่เนื้อสัตว์เยอะๆมันไม่ใช่ไหมนะฮะ
ครับ กินผักเยอะ
คนจีนสมัยก่อนเช้าเกี๊ยมไฉใช้โป้นะครับ ก็คือผักดองใช้โป้เค็มเค็มเพราะอะไรให้กินข้าวได้เยอะจะได้ไม่เปลืองกับนะฮะเนี่ยมันก็เป็นที่มาที่ไป
อืม อืม คือคนจีนมีข้อดีคือมีความประหยัดมัธยัสถ์และก็มีความขยัน
เอ่อประหยัดเป็นพื้นฐานแล้วก็ขยัน
อืม ครับ
ทำงานแบบไม่มีวันหยุดเมื่อก่อนสำเพ็งเนี่ยทั้งปีเนี่ยไม่หยุดเลยนะครับหยุดตรุษจีน สามสี่ วันเอง
ทำทุกวันเลยครับ
คนที่เป็นลูกจ้างสำเพ็งเนี่ยไม่มีวันหยุดไม่มีเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวนี้มีวันอาทิตย์สำเพ็งมีวันอาทิตย์นะครับก็เป็นพื้นฐานที่ทำให้เขาเนี่ยพอขยันประหยัดมันก็จะรวยกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
โอ้ อืม แล้วเขาก็เก็บเงินเอาไปลงทุนเพิ่มลงทุนอย่างอื่นเพิ่ม
ใช่ เงินต่อเงินขยายเงินนะครับ
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็เลียนแบบนะครับแล้วพอคุณมีเยอะๆแล้วเนี่ยคุณจะมาใช้มันก็บางคนเนี่ยใช้แค่ดอกก็ใช้ไม่หมดละเนี่ยเขาถึงบอกว่าต้องเลี้ยงแม่ไก่ไว้อย่ากินไข่ถ้าเกิดกินไข่ไปก็ไม่มีไข่ไข่มาฟักตัวเป็นลูกอ่าก็จะหมดไปฉะนั้นเขาก็เลยเอาไข่เนี่ยฟักให้ได้เป็นไก่แล้วก็เก็บแม่ไก่ไว้กินไข่ทีหลังนะครับก็เป็นสไตล์เขาเป็นสไตล์จีนเลยก็คือมาจาก
อื ม ครับ ไม่มีไก่ ครับ อ๋อ คนไทยก็ต้องเรียนรู้จากจากสไตล์จีนนี้นี้ให้มากนะผมคิดว่าเป็น
ครับ ครับมาจาก เก็บเก็บหอมรอมริบประหยัดนะครับแล้วก็เงินต่อเงิน
ครับ แล้วเจ๊กกุ่ยคิดว่าตอนเนี้ยแต้จิ๋วที่อพยพมาตอนเนี้ยมันเป็นรุ่นที่สามแล้วเนาะและการสืบสานวัฒนธรรมต่างๆของของชาวแต้จิ๋วอะมันอาจจะเริ่มหายไปเรื่อยๆเจ๊กกุ่ยคิดว่าเราควรจะสืบสานวัฒนธรรมแต้จิ๋วต่อไปไหมหรือว่าเจ๊กกุ่ยคิดยังไงหรือว่าเราควรจะไปทางไหนต่อดีครับในสำหรับคนรุ่นผมเนาะที่การการทำประเพณีต่างๆอาจจะเริ่มลดน้อยลงเรากว่าสมัยก่อนเยอะแล้ว
ทีนี้โดยส่วนตัวเจกุยเนี่ยคิดว่าอันที่ดีเราก็ควรเก็บรักษาต่อไปซึ่งวัฒนธรรมหรือประเพณีบางตัวเนี่ยมันเป็นกิจกรรมซึ่งเจกุยเคยคุยกับแปะตรงแล้วคุณพ่อว่า
ครับ ครับ
เนี่ยกิจกรรมบางตัวเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อมันมีกุศโลบายเพื่อให้พี่น้องรักกันให้พี่น้องมาเจอกันอย่างเทศกาลเชงเม้งให้ลูกหลานมาเจอกันจะได้มี
ใช่
connection กันนะครับแล้วก็ประเพณีบางตัวเนี่ยมันเพื่อรำลึกว่าเป็นคนต้องรู้จักกตัญญูรู้รู้คุณแล้วมันก็มีรสมีชาตินะคนจีนเนี่ยมีมีเทศกาลแค่แปดเทศกาลผมก็ถือว่ามันมีรสมีชาติมีทำให้มีกิจกรรมร่วมกันพอคุณไปอบรมหรือในบริษัทบางทีต้องส่งไปอบรมเพราะอะไรจะได้ให้พนักงานเนี่ยมีกิจกรรมร่วมกันจะได้ช่วยเหลือกัน
อืม ได้รู้จักกัน
สามัคคีและไข่กลมเกลียวอันนี้เป็นกุศโลบายตัวหนึ่งของประเพณีวัฒนธรรมซึ่งเจกุยเนี่ยไม่ได้มองว่าเป็นของจีนอย่างเดียวด้วยรวมทั้งของไทยเทศกาลสงกรานต์เทศกาลอะไรเอ่อเกี่ยวข้าวอะไรพวกนี้มันก็เหมือนกับว่ามาช่วยกันการมีเทศกาลมันก็เป็นรสเป็นชาติชีวิตมันจะไม่เรียบง่ายไม่ใช่ตื่นมาเช้าก็กินข้าวถึงเวลาทำงานถ้ามีเทศกาลมันก็มีวันหยุดมีมาแลกเปลี่ยนกันอ้าวเอาของมีเทศกาลกายศาสตร์ก็เอากายศาสตร์ไปให้กันบ้านฉันทำได้อร่อยกว่าบ้านนู้นทำได้หวานกว่าเอ๊ะสไตล์ไหนเขาชอบอะไรเงี้ยเจกุยเลยมองว่าเอ่อสิ่งที่ดีเนี่ยที่เขารักษามาถึงขนาดนี้เนี่ยก็ควรจะรักษาต่อไปส่วนประเพณีบางอันที่ว่ามันเวอร์ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเราก็ค่อยๆลดไปส่วน
ครับ ครับ อืม อืม ครับ บางอันมันพิธีการเยอะไปอะไรอย่างนี้เราก็สามารถลดลงได้ใช่ไหมครับ
บางตัวเนี่ย ใช่ ใช่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเจกุยจะเน้นว่าเรามีความสุขหรือเปล่าถ้าทำแล้วตัวเองไม่มีความสุขก็เลิกได้ให้เน้นความสุขของตัวเองเป็นหลักนะครับแล้วก็
อืม ครับ อืม
บางตัวเนี่ยมันจะจะถูกกลืนหายไปพอนานๆเข้าประเพณีบางตัวมันเยอะแล้วก็คนรุ่นใหม่ก็ชอบมีความสุขแล้วก็รักสะดวกสบายมันก็อันไหนจะกลืนหายไปโดยอัตโนมัติแต่โดยส่วนตัวเจกุยคิดว่าประเพณีบางตัวเนี่ยในฐานะดีบีสัวเถาก็อยากจะให้สืบสานไปเท่าที่นานได้คือมันต้องหมดไป
ใช่ ครับ
นะครับแต่บางตัวเนี่ยอย่างเช่นอย่างพิธีงานพวกงานกงเต็กงานอะไรเงี้ยมันมาตั้ง
ครับ
ห้าพัน ปีแล้วนะตั้งแต่ราชวงศ์ถังราชวงศ์ของพวกฉินซีฮ่องเต้มันก็ยังสืบสานกันต่อไปแต่มันก็จะกระทัดรัดขึ้นสะดวกขึ้นง่ายขึ้นแต่ก็ยังคงประเพณีวัฒนธรรมให้รู้ถึงความกตัญญูการรำลึกถึงพ่อแม่บางคนบอกโอ๊ยอย่าไปเดือดร้อนลูกหลานแต่ผมเจกุยมองอีกมุมหนึ่งว่าเราเลี้ยงลูกหลานมาโตแล้วถ้าสิ่งเหล่านี้เจกุยมองว่าไม่เดือดร้อนหรอกเพียงแต่เป็นกรรมวิธีขั้นตอนให้ลูกหลานสามัคคีกลมเกลียวและทุกอย่างของคนจีนหรือประเพณีมันมีกุศโลบายทั้งนั้นอย่างกระดาษเงินกระดาษทองทำไมต้องเอามาพับเวลาพับแล้วมันเผาง่ายมันพองอ่ะ
อืม อืม มันติดไฟง่าย
มันเผาง่ายมันติดไฟง่ายถ้าเกิดกองไปทั้งกองแล้วก็พอมาพับก็
ใช่ จุดไม่ติด
จะรำลึกแล้วผมเจกุยแนะนำต่อเลยนะเวลาพับให้ตั้งสมาธิตั้งจิตพับกระดาษเงินกระดาษทองดูเราก็ไม่คิดฟุ้งซ่านด้วยนะครับ
ครับ อ๋อ
อันไหนดีเราก็รักษากันต่อไปซึ่งน้องแทนก็เป็นคนรุ่นใหม่เจกุยก็ฝากถ้าอันไหนดีเราก็รักษาต่อไปสืบทอดต่อไป
ครับ
นะครับ
ครับโอเคแล้วก็มีคำถามสุดท้ายแล้วเนาะก็คือเจ๊กกุยอยากจะฝากอะไรถึงเด็กรุ่นใหม่ชาวแต้จิ๋วรุ่นใหม่แบบผมบ้างครับที่ตอนนี้กำลังกำลังเติบโตมาเป็นคนไทยแล้วก็เป็นชาวแต้จิ๋วที่อยู่ในเมืองไทยครับ
ครับ คนแต้จิ๋วเนี่ยโดยส่วนตัวก็คือแต่ก็หลายที่นะแต่แต้จิ๋วเนี่ยท่านในคนจีนด้วยกันนะคนแต้จิ๋วจะรักเพื่อนรักพ้องมากนะครับจะแบบถ้าเปิดอย่างในตลาดเนี่ยบางทีแต้จิ๋วแผงนี้กับแผงนู้นมันก็ไม่ถูกกันหรอกมันขายของแข่งกันแต่เวลามีเรื่องเนี่ยมันออกมาช่วยกันเลยนะผมก็ขอฝากความเป็นแต้จิ๋วว่าให้รักให้รักเพื่อนรักพ้องแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการกตัญญูรู้คุณกตัญญูรู้คุณเนี่ยมันไม่ไปไหนเลยเพราะว่าเรากตัญญูรู้คุณที่มาที่ไปคนที่เขาเคยช่วยเราบอกให้นะฮะเขาก็จะช่วยเราต่อเขาก็จะหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้เราต่อเพราะเรากตัญญูรู้คุณให้คิดเสมือนว่าเรามีวันนี้หรือเรากำลังดื่มน้ำถ้วยนี้น้ำถ้วยนี้มาจากไหนเขาเรียกว่าอิ่มจุ้ยซืองวงดื่มน้ำให้รำลึกว่าน้ำเนี่ยมาได้ยังไงน้ำมาจากไหนใครให้น้ำเรามาฉะนั้นตรงเนี้ยคุณผมคิดว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้การกตัญญูรู้คุณเนี่ยซึ่งคนจีนเขาก็ยึดอันนี้เป็นหลักผมก็จะฝากตรงเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเชื้อสายจีนเชื้อสายไทยถ้ากตัญญูรู้คุณไม่ไปไหนแล้วครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ
อืม ครับ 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 อืม ครับ โอเค ครับ ครับ โอเค วันนี้ผมก็ได้มาสัมภาษณ์เจ๊กกุยเกี่ยวกับอ่าการที่ทำไมคนแต้จิ๋วถึงมาอยู่เมืองไทยเนาะซึ่งผมก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่อาจจะมีความรู้เกี่ยวกับชาวแต้จิ๋วซึ่งผมก็โตมากับวัฒนธรรมแต้จิ๋วเนาะแต่อาจจะไม่ได้ลึกอาจจะไม่ได้ลึกขนาดนั้นวันนี้ผมก็ได้ได้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมแต้จิ๋วแล้วก็ทำไมคนที่คนแต้จิ๋วถึงอพยพมาอยู่เมืองไทยก็วันนี้ก็ขอขอบคุณเจ๊กกุยมากเลยครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
น้องแทนก็ถามได้โอเคมากเลยถามสิ่งที่เจกุยอยากตอบและขยายให้
ครับผม
เอ่อคนรุ่นหลังรู้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไงก็ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับผมครับ
ครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน